สวัสดีครับ ปัญหาที่น้องใยและผมได้ออกมาโพสต์วันนี้นะครับ ก็คือเป็นปัญหาของเราทั้งสองคนนี้แหละครับ แต่หลักๆก็มาจากผมนะครับ ก็คือ เราอยู่กันมาหลายปีอยู่กันมานาน แต่เวลาน้องใยจัดกิจกรรมวันเกิด กิจกรรมปีใหม่ หรือกิจกรรมสังสรรค์เล็กๆกับเพื่อนๆหรือกับบริษัทเนี้ยครับน้องใยก็จะแบบพี่ไปด้วยนะ ไปที่นี่นะหนูเตรียมอาหารเตรียมอะไรที่พี่ชอบอะไรพี่อยากได้อะไรเดี๋ยวหนูเตรียมให้พี่ไปด้วยนะ แต่พอถึงเวลาปั๊บผมก็ไม่ไป ทุกครั้งที่ผมเลี่ยงได้ผมก็จะเลี่ยงตลอดทุกครั้งที่มีโอกาสเลี่ยงได้ครับ แล้วก็วันหยุดน้องลำไยนะครับซึ่งน้องลำไยเขาไม่ค่อยมีวันหยุดนะครับเขาทำงานหนักบางทีเขาถึงบ้านตีสี่ 6 โมงเช้าเขาไปงานต่อแล้วนะครับบางทีถึงบ้าน7 โมงเช้า9 โมงก็ไปงานต่อ นะครับ พอเขามีวันหยุดนานๆทีเขามีวันหยุดพี่ไปกินอันนู้นกันไหมพี่ไปที่นี่ไหม หรือบางทีพี่อีก 4-5 เดือนข้างหน้าหนูจะล็อกวันว่างสัก2 วันดีไหมแล้วเพื่อเราจะได้ไปนี่ผมโอ้ปุ้ยไม่ไปปุ้ยไม่ไปที่นี่ปุ้ยไม่ชอบกินอันนี้ปุ้ยไม่ซึ่งผมเป็นคนที่ ไม่เลือกของกินเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้กินเนื้อไม่กินอะไรเงี้ยครับไม่ไปปุ้ยไม่ไปอะไรที่ผมไม่กินหรือกินไม่ได้ผมก็ไม่ไปเลยบางทีผมก็ ตอนนั้นเรามองไม่เห็นนะ ก็ปฏิเสธ แบบนี้มาตลอดครับ แล้วก็จนเมื่อ2 ปีที่ผ่านมานะครับเป็นเหมือนกิจกรรมเลี้ยงปีใหม่กันนะไม่ใช่ปีที่ผ่านมานะอีกปีนึงถัดไปนะครับ ก็น้องจากกิจกรรมอีกผมก็เฉยก็คือจะหนีไปห้องอัดบ้างหนีไปห้องอัดก็คืออยู่ในบ้านก็จะไปอัดเพลงบ้างไปแต่งเพลงบ้างคือไม่ได้อยากจะ อยู่สังสรรค์เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่เข้าสังคมยาก ผมพูดกับคนแปลกหน้าหรือพูดกับสังคม กว้างๆผมพูดไม่เป็นผมเป็นคนที่ประดิษฐ์คำพูดอะไรไม่ค่อยเก่งภาษากลางผมพูดไม่ค่อยเก่งครับ ก็เป็นแบบนี้ ทีน้องใหญ่เขาก็อึดอัดซึ่งเราเคยคุยเรื่องนี้กันมาตลอดเรื่องใช้ชีวิตของผมนี่นะครับ ทีนี้น้องใหญ่ก็อึดอัดว่าพี่ทำไมพี่ไม่ลองปรับตัวล่ะแล้วพี่อยากให้หนูปรับตรงไหนพี่ก็บอกหนู พี่ลองเข้าสังคมดูไหมพี่ไม่ต้องจำเป็นจะมาเข้าสังคมกับเพื่อนหนูกับหนูก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเข้าสังคมกับเพื่อนเพื่อนพี่ก่อนแล้วก็ค่อยมาเราจะได้ใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นพี่ลองไปถามเพื่อนพี่ดูไหมว่าเขาอยู่กับเพื่อนแฟนเขาเขาทำตัวยังไงเขา มีความสุขเขายิ้มแย้มแจ่มใส พี่ลองถามไหมเผื่อพี่จะได้ปรับมาปรับใช้กับหนูแล้วอยากให้หนูปรับตรงไหนหนูปรับให้ทำไมกับเพื่อนเพื่อนพี่หนูเข้าหมดได้หมดเลยแต่กับเพื่อนเพื่อนหนูหรือกับอะไรเงี้ยทำไมพี่ ถึงแบบเลือกที่จะหันหลังให้ อย่างนี้ ผมก็คิดว่าผมมาทำถูกผมบอกว่าไม่ก็ปุ้ยอยู่บ้านเนี่ยปุ้ยก็ทำเพลงนะปุ้ยไม่ได้ไปไหนปุ้ยก็มีห้องอัดมีอะไรปุ้ยจำเป็นปุ้ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าสังคมหรือไปอะไรกับใคร ปุ้ยคิดว่า ปุ้ยก็ไม่จำเป็นต้องปรับอะไรส่วนไอ้ก็ไม่ต้องปรับอะไรแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะลองแยกกันอยู่ไหมตอนนั้นอ่ะผมก็เลยไปอยู่ใต้เมื่อ2 ปีก่อนนะครับ เมื่อ เมื่อปีใหม่ไม่ใช่ปีใหม่นี้ครับปีใหม่ปีนู้นนะผมก็ไปอยู่ใต้ ไปอยู่ได้สัก 5-6 เดือนไปอยู่ใต้นะครับแต่ระหว่างอยู่เนี่ย ก็ทักคุยกันอยู่ แต่ผมมาตั้งธงไว้แล้วว่า อ้ายลองวางแผนไว้เลยนะว่าถ้าไม่มีปุ้ยอ้ายจะต้องดำเนินชีวิตยังไง ปุ้ยอย่าปุ้ยจัดการชีวิตของปุ้ยไว้แล้วผมมาพูดกับเขาแบบนี้ผมก็กลับไปอยู่ใต้พอไปอยู่ได้สัก 5-6 เดือนเนี่ยมันรู้สึกว่า ทั้งสองคนทั้งผมและน้องใหญ่รู้สึกว่า ชีวิตที่เราใช้อยู่ตอนนี้ที่ไม่มีกันและกันอ่ะมันไม่ค่อยสมบูรณ์มันไม่ค่อยโอเคครับก็เลยผมก็เลยกลับไปอยู่ปทุมไปอยู่บ้านแม่แดงบ้านน้องลำไยอีกรอบหนึ่งกลับไป ก็ไปอยู่ก็ผมก็พยายามปรับเล็กๆน้อยๆมาตลอด แต่ด้วยผมเป็นแบบนี้มานาน ปีวันเกิดปีที่ผ่านมาของน้องใหญ่น้องใหญ่ก็เตรียมสถานที่รอบนี้เขาจัด พี่หนูเชิญคนที่พี่รู้จักมาด้วยแล้วก็หนูก็เชิญนักร้องที่พี่ชอบมาด้วยนะพี่ไปนะพี่ใส่เสื้อแบบนี้นะเวลานี้นะพอถึงเวลาปั๊บผมก็ไม่ไปอีก ผมไม่ไปผมไม่ไปก็เงียบเงียบกันไปสักหลายวันทีนี้น้องใหญ่ก็มาพูดว่า พี่ แล้วเมื่อไหร่พี่จะปรับตัวจริงๆสักทีนึง หนู คิดว่าเราสองคนนะมันดีทุกอย่างเลยนะเราเข้ากันได้ทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานการ support รองรับการช่วยเหลือเกื้อกูลทุกอย่าง หนูว่าเหนื่อยหนูทำงานหนักหนูอยากให้พี่ปรับให้หนูหน่อยผมก็แบบเหมือนประชดด้วย ก็ไม่เป็นไรงั้นก็ไม่ต้องแยกกันอยู่เพราะเราแยกกันอยู่เราอยู่ไม่ได้เราอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละแล้วก็ เดี๋ยวถ้าไอ้เข้าบ้านวันไหนปุ้ยก็จะพยายามไม่เข้าบ้านหรือถ้าอยู่บ้านเดี๋ยวปุ้ยก็จะพยายามเลี่ยงๆผมมาพูดประชด น้องใหญ่ก็ถามพี่พูดจริงหรือเปล่าผมก็พูดจริง พูดจริงแล้วก็ทิ้งระยะกันมาอีกสักพักหนึ่งพอเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยผมก็ถอดแหวน เนี่ย น้องใหญ่ซื้อให้ ถอดแหวนออกเขาก็ถามว่าแล้วแหวนไปไหน แต่ทีนี้เอาแหวนนะพอถอดแล้วผมหาไม่เจอผมก็บอกอ๋อถอดทิ้งไปแล้วด้วยประชด ก็บอกแล้วคือสรุป จะเอาแบบไหนผมก็บอกก็ถ้าแยกกันอยู่ไม่ได้ก็อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละก็แล้วแต่แบบไหนก็แบบนั้นนะ เราบอกว่าพี่คิดดีแล้วใช่ไหมผมก็บอกปุ้ยคิดดีแล้ว เมื่ออันนี้คุยเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ แล้วน้องใหญ่เขาเป็นคนที่พูดน้อย เขาไม่ค่อยอธิบายไม่ค่อยถามอะไรเขาเป็นคนพูดน้อยมาก แล้วเขาทำงานหนัก เขาเป็น ภาระเขาอยู่เขาทำงานหนักจริงๆครับเขาก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาเซ้าซี้จุกจิกอะไรมากมายไม่ค่อยถามอะไรหรอกครับ เมื่อวานเขาถามผมอีกรอบนึงว่า พี่แหวนอยู่ไหนพี่เป็นยังไงอ๋อแหวนไม่มีแล้วทิ้งไปแล้วไม่ใส่แล้วไม่ได้แล้วล่ะ แต่บอกโอเคงั้น พี่คิดดีแล้วใช่ไหมผมบอกก็คิดแล้ว ผมก็ตอบแบบนี้อ้วนๆนะปกติผมจะมีแต่คำว่าคำครับซึ่งเขารู้ว่าผมน่าจะ สรุปคือเขาโพสต์เลยวันเนี้ยเพราะว่าเขาบอกไหนๆตัดสินใจแล้วก็นั่น แต่พอน้องใหญ่โพสต์เนี่ยครับผมก็มารู้สึกว่า ผมไม่ได้ต้องการจะให้ความสัมพันธ์มันมาหยุดที่การว่าเราต้องเลิกกันอย่างเงี้ย แค่แบบพยายามผมอยากจะขอเวลาปรับอีกนิดนึงไงครับ ทีนี้ผมก็วันนี้ก็ได้คุยกับน้องใหญ่นะครับว่าขอปุ้ยขอโอกาสในการ ปรับตัวขอโอกาส อีกได้ไหมซึ่งน้องใหญ่เขาก็ไม่ได้ติดปัญหาใดเพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าหมดรักหรือว่ารู้สึกจะเกลียดจะโกรธจะกติผมอยู่แล้วครับก็ไม่ได้หวังอะไรผมก็บอกได้หนูไม่มีปัญหาพี่ส่วนพี่อยากให้หนูปรับตรงไหนพี่ก็บอกหนูได้เลยหนูไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ที่หนูโพสต์นะเพราะว่าหนูเห็นว่าพี่อ่ะหนูถามพี่ตั้งหลายรอบแล้วพี่ก็ได้แล้วได้อะไรเงี้ยครับผม ก็เลยแบบทำให้น้องใหญ่เขาได้โพสต์ในวันนี้นะครับ ส่วนผม ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมกับน้องลำไยนะครับส่วนปัญหาที่มันเกิดขึ้นวันนี้อย่างน้อยมันทำให้ผมได้รู้ว่าผมไม่ควรจะเอาศักดิ์ศรีหรือว่าเอาความประชดประชันเนี่ย ไปคุยกับคนที่เรารักหรือคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นครอบครัวของเรานะครับมันก็ทำให้ผมได้รู้จักความรักได้ใช้ความรักให้เป็นมากยิ่งขึ้นนะครับได้โตขึ้น อีกนะครับในเรื่องการดูแลครอบครัวดูแลความรักนะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ